แล้วฉันจำเป็นต้องสนใจลูกค้าจนๆอย่างแกไหมอะลูกค้าไฮโซของฉันมาซื้อทีเดียวยังเยอะกว่าแกอีก ถ้าไม่พึ่งบารมีของบริษัทฉัน จะเอาปัญญาที่ไหนมาลืมตาอ้าปาก แกกล้าก้มลงกราบขอร้องฉันไหมล่ะ ถ้าแกกล้า ฉันก็จะยอมขายเพชรให้แกเหมือนเดิม
CVM Film.
อืม สวย
โอ้โห วาเพิ่งรู้นะคะว่าบริษัทเรามีเพชรพลอยสวยๆแบบนี้ด้วย
ผมนึกว่าจะขายหมดไปแล้วนะครับเนี่ย
ของพวกนี้เป็นของคุณหญิงน่ะ จะเอาไปเป็นของมั่นให้ลูกชาย ฉันก็เลยเอามาเช็คดูความเรียบร้อย
โหยิ่งดูใกล้ๆเพชรเม็ดนี้ไม่มีที่ติเลยนะครับคุณโยก
ถึงว่าล่ะคะทำไมไฮโซหลายคนถึงชอบมาซื้อเพชรที่บริษัทเรา ที่แท้ก็เพชรของบริษัทคุณหยกมีแต่สวยๆแบบนี้นี่เอง
แน่นอนสิ บริษัทฉันมีชื่อเสียงขนาดนี้ จะเอาของกระจอกกระจอกมาขายได้ยังไง
หูยคุณหยกนี่แน่นอนจริงๆเลยค่ะ
สมศักดิ์ศรีเจ้าของบริษัทขายทรงเพชรอันดับต้นๆของประเทศไทย
อ้อแล้วพวกเธอเตรียมข้อมูลของงานประมูลที่จะถึงนี้ไปถึงไหนแล้ว อย่าบอกนะว่ายังไม่ได้ทำอีก
พวกเราทำเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ค่ะแล้วพวกเราก็กำลังจะเอามาเสนอคุณหยกอยู่พอดี
ดี เพราะงานนี้ฉันต้องชนะการประมูลเท่านั้น พรุ่งนี้เสนอราคาประมูลได้ไม่อั้น บริษัทฉันต้องเป็นบริษัทเดียว ที่จะได้กรรมสิทธิ์รับเพชรจากเหมืองของคุณหญิง แล้วพ่อค้ารายย่อยทุกคนก็ต้องมาซื้อเพชรจากบริษัทเรา
อุ้ยคุณหยกนี่มองการไกลสมกับเป็นท่านประธานของบริษัทเราที่สุดเลยครับ
พวกเรานี่โชคดีจริงๆเลยค่ะที่ได้ทำงานกับคนเก่งๆอย่างคุณหยก
เรียนรู้เอาไว้เยอะๆ เพื่อในอนาคตจะได้มีโอกาสเป็นเจ้าของบริษัทแบบฉันบ้าง
<laughs> ครับ
ค่ะ
โอ้ยทำไมมันมึนหัวแบบนี้เนี่ย
คุณป้า คุณป้าคะ คุณป้า คุณป้าเป็นไงบ้างคะ
ป้าเวียนหัวนิดนึงจ้ะลูก
อากาศน่าจะร้อน นี่ค่ะ
ขอบใจจ้ะ
เป็นไงบ้างคะ
คอยยังชั่วแล้วจ้ะหนู
แต่หน้าคุณป้าดูไม่สู้ดีเลยนะคะ ไปโรงพยาบาลกับหนูไหม เดี๋ยวหนูไปส่ง
ไม่เป็นไรจ้ะหนู ป้านั่งพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็คงจะหายจ้ะ แต่ว่า ไม่เป็นไรจริงๆลูก หนูมีธุระหรือเปล่า ถ้ามีไปทำธุระของตัวเองเถอะ
งั้นหนูจะอยู่กับคุณป้าจนกว่าอาการคุณป้าจะดีขึ้นแล้วกันค่ะ
เออ
นะคะคุณป้า หนูไม่รีบหรอก
เอางั้นก็ได้จ้า หนูชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
หนูชื่อลูกหมูจ้า แล้วคุณป้าจะไปไหนคะเนี่ย
เอ๊ะ แล้วนี่พ่อค้าเพชรรายย่อยเมื่อไหร่จะเข้ามาสักที เลยเวลานัดมานานแล้วไม่ใช่หรอ
เขาเงียบหายไปเลยค่ะคุณหยก ไม่ได้แจ้งอะไรเลยค่ะ
หรือว่าเขาจะเบี้ยวไม่รับสินค้าจากบริษัทเราครับ
หืมจะเบี้ยวก็ปล่อยให้มันเบี้ยวไป ฉันไม่ง้อพวกปลาเล็กปลาน้อยแบบนั้นหรอก
มาแล้วค่ะ นี่ไงค่ะคุณหยก มาแล้วค่ะ
เยายลูกหมู
โยก
นี่คุณหยกรู้จักตัวแทนพ่อค้ารายย่อยคนนี้ด้วยเหรอครับ
นั่นสิคะ
รู้จักสิ รู้จักดีด้วย
คนนี้เขาเคยเป็นเพื่อนเก่าคุณหยกเหรอคะ
ไม่ใช่ ฉันไม่นับมือที่สามอย่างมันว่าเพื่อน
อุ๊ย งั้นก็แสดงว่าผู้หญิงคนนี้เขาเคยแย่งแฟนคุณหยกเหรอครับ
ใช่
ว้าย ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าหน้าตาซื่อๆแบบนี้จะชอบกินน้ำใต้ศอกคนอื่น
ฉันคิดว่าเธอกำลังเข้าใจฉันผิดอยู่นะโยก
เข้าใจผิดอะไร แกไม่ต้องพยายามพูดแก้ตัวเลยนะ
ฉันไม่ได้แก้ตัว แต่ตอนนั้นปีเตอร์เขาไม่ได้คบกับเธออยู่ไม่ใช่หรอ ปีเตอร์เขาบอกว่าเธอเป็นคนไปจีบเขา แล้วแบบนั้นฉันจะไปแย่งแฟนเธอได้ยังไง
แก
เธอกล้ามากนะ ที่มาต่อปากต่อคำกับคุณหยกแบบนี้ จะมาขอซื้อเพชรจากเขาทั้งทียังไม่เจียมกะลาหัวอีก
ปากดีแบบนี้ระวังเขาจะไม่ยอมขายของให้เธอ ระวังจะลองไม่ออก
นั่นสิ หรือว่าฉันจะไม่ขายเพชรให้เธอดี
โยก แต่เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วนะ แล้วอีกอย่าง บริษัทพ่อฉันกับบริษัทเธอ ก็ค้าขายด้วยกันมานาน อย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานเลยนะโยก
แล้วฉันจำเป็นต้องสนใจลูกค้าจนๆอย่างแกไหมอะมาขอซื้อเพชรของฉันแค่ทีละหยิบมือ ลูกค้าไฮโซของฉันมาซื้อทีเดียวยังเยอะกว่าแกอีก
จะซื้อเยอะหรือซื้อน้อย แต่ฉันก็ซื้อของจากเธอนะโยก
แต่ฉันก็ซื้อจากเธอนะโยก
แต่ฉันก็ซื้อจากเธอในโยก บ้า ซื้อน้อยขนาดนี้เขาไม่นับกันหรอกนะ
ทำไมพวกคุณถึงพูดกับฉันแบบนี้ล่ะคะ
ลูกน้องฉันพูดถูกแล้ว เพราะที่นี่รับแต่ลูกค้า วี ไอ พี ลูกค้ารายย่อยต๊อกต่อยแบบแก ฉันขอไม่ทำธุรกิจด้วยก็แล้วกันนะ แกมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลยนะ ไป
ชิว
ประตูอยู่ทางนู้นจ้ะเชิญ
ใจเย็นๆสิหยกเรามาคุยกันด้วยเหตุผลได้ไหม
เหตุผลของฉันก็คือ ฉันเกลียดขี้หน้าแกไง เหตุผลแค่นี้พอใจไหม
แต่บริษัทเราทำธุรกิจร่วมกันมาตั้งนานนะ เธอจะยอมเสียคู่ค้าไปเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยเหรอ
ฉันไม่เรียกแกว่าคู่ค้าธุรกิจหรอกนะ ตระกูลแกเป็นแค่พ่อค้ารายย่อย ถ้าไม่พึ่งบารมีของบริษัทฉัน จะเอาปัญญาที่ไหนมาลืมตาอ้าปาก
โยก
สมน้ำหน้าอยากปากดีเอง
มีวิธีไหนบ้างไหมที่เธอจะยอมขายเพชรให้ฉันเหมือนเดิม ถ้าฉันไม่ซื้อของจากเธอ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะไปเอามาจากไหนแล้วเหมือนกัน
เอ้ายีนี่นี่เขาไล่แล้วยังไม่ไปอีกมายืนขอความเห็นใจอยู่ได้
ฉันขอร้องเธอนะโยก
ถ้างั้นแกกล้าก้มลงกราบขอร้องฉันไหมล่ะ ถ้าแกกล้า ฉันก็จะยอมขายเพชรให้แกเหมือนเดิม
เอาไง
ทางเลือกก็มีไม่เยอะแล้วนะ
ถ้ามันทำให้เธอสบายใจ ฉันก็จะทำ
จะไม่มีใครต้องกราบใครทั้งนั้น
คุณจุ๋ม
ถ้าเธอไม่ขายให้เขา ฉันก็จะไม่ส่งของที่เหมืองมาให้เธอเหมือนกัน
คุณจุ๋มจะเข้ามาทำไมถึงไม่บอกก่อนล่ะคะ พวกเราจะได้เตรียมตัวต้อนรับ
ถ้าฉันบอกพวกเธอก่อน ฉันจะได้เห็นพฤติกรรมต่ำๆแบบนี้ของพวกเธอเหรอ ลุกขึ้นลูก
คุณป้า
นี่แก รู้จักกับคุณจุ๋มเจ้าของเหมืองเพชรด้วยเหรอ
นี่คุณป้าเป็นเจ้าของเหมืองจริงๆเหรอคะ
ใช่จ้ะ เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน หนูเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ออกมานี่สิเดี๋ยวคุณจุ๋มเขาก็ได้กลิ่นคนจนหรอก
คนที่จะต้องออกห่างจากฉัน คือพวกเธอต่างหาก
คุณจุ๋มพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่านับจากนี้ต่อไป ฉันขอยกเลิกการทำธุรกิจกับเธอทั้งหมด หลังจากนี้เธอก็ไปหาเหมืองใหม่เอาแล้วกัน
อะไรกันคะ คุณจุ๋มทำแบบนี้ได้ยังไงคะ
นั่นสิครับคุณหยกยังไม่ทำอะไรให้คุณจุ๋มไม่พอใจเลยนะครับ
เธอไม่ได้ทำอะไรฉัน แต่เธอทำผู้มีพระคุณของฉัน
เออหนูว่าเรื่องนี้เราคุยกันใหม่ได้นะคะ
ใช่ครับ คุณหยกเป็นคนจิตใจดี ยังไงก็คุยกันได้แน่นอนครับ
หยกจะไม่ทำให้ผู้มีพระคุณของคุณจุ๋มต้องอึดอัดใจแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ายกเลิกสัญญาหยกเลยนะคะ
ฉันพูดคำไหนคำนั้น ฉันขอไม่ร่วมงานกับคนอย่างพวกเธออีก
คุณจุ๋ม
อ้อหนูจ๊ะ งานประมูลที่จะถึงนี้ จะไม่มีบริษัทเข้าร่วมประมูลแล้ว เพราะฉะนั้นฉันจะเปิดสัมปทานให้กับบริษัทของแม่หนูคนเดียว
จริงเหรอคะคุณป้า
จริงจ้า
อะไรนะครับ
อะไรนะคะคุณจุ๋ม
ฉันว่าฉันพูดชัดเจนแล้ว ขอตัวก่อนนะ ไปกันจ้ะหนู เราไปคุยเรื่องธุรกิจที่อื่นกันดีกว่า
ค่ะคุณป้า
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณจุ๋มคุณจุ๋มทำกับหยกแบบนี้ไม่ได้นะคะ แล้วบริษัทหยกจะทำยังไงต่อล่ะคะ คุณจุ๋ม
โอ๊ยทำไมถึงเป็นแบบนี้อ่ะ
เราจะทำยังไงกันดีอะครับคุณหยกเหมืองอื่นก็คงไม่เปิดประมูลกันแล้วด้วยอะ
แบบนี้บริษัทพวกเราต้องเจ๊งแน่เลยค่ะ
โอ๊ยถ้าพวกแกพูดอะไรดีๆไม่ได้ ก็ไม่ต้องพูด ฉันไม่น่าทำแบบนี้เลยยายหยกนะยายหยก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ